สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดี วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวแคมปิ้งและชมลานกางเต็นท์กันที่ Chonburi mountaincamp นะครับ อ่านี่ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงทางเข้าแล้วนะครับ หลังจากที่เราจองมาแล้วแล้วก็ ถึงวันนัดหมายแล้วก็ มาที่ ทางลานนะครับ ก็ ตอนเราขี่รถเข้ามานะครับ ด้านหน้าเราก็จะเจอลานจอดรถก่อนเลย สำหรับใครที่ต้องการ ขนของสัมภาระนะครับ ก็จะมีรถเข็นบริการอยู่ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่เห็นจอดอยู่ เสร็จแล้วเข้ามาด้านในก็ บรรยากาศก็จะเป็น ตามที่เพื่อนๆจะได้รับชมต่อไปนี้เลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวา อ่าเดี๋ยวมาดูทางขวาก่อนจะเป็นลานหญ้า แล้วก็จะมี <coughs> เต็นท์ ทรงกระโจมให้เช่านะครับ ถ้าท่านใดไม่มีเต็นท์ก็ เช่ากับทางร้านได้เลยนะครับ ที่นี่ลานกางเต็นท์ หัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ มาจำก่อนครึ่งหนึ่งแล้วก็มาจ่ายอีกทีตอน เข้ามากางก็ได้นะครับ ตอนที่ผมทำก็เป็นลักษณะนี้ ที่นี่จะมีลานหินแล้วก็ที่จอดรถ camper van ด้วยนะครับ พวก สายที่นอนในรถอ่ะก็จะเลี้ยวขวาออกมาเนี่ยก็จะเลาะกำแพงนี้ไปก็จะมีทางไป ลานกางเต็นท์ที่เป็นลานหิน เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูใน บรรยากาศถัดไปนะครับ นี่ ลานกางเต็นท์ถ้าเรามาทางด้านขวาก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะสันโดษหน่อยแต่ก็ร่มรื่นครับ ตอนกลางคืนก็บรรยากาศดีแต่ก็จะไกลน้ำนิดนึงนี่บรรยากาศ สวยเลยแหละ เพื่อนดูทางขวาก่อน เดี๋ยวจะไปดูทางซ้ายที่ติดน้ำนะครับ ก็จะมีต้นไม้ อ่าค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าสัก อีกสักปีนึงเนี่ยต้นไม้เติบโตเต็มที่เนี่ยผมว่าลานน่าจะร่มรื่นมากกว่านี้มากเลยครับนี่ ลานก็สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือก location เอาก็จะถ่ายคลิปเหมือน เพื่อนๆมาด้วยตัวเองนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะมากางดูคลิปผมได้เลย จะถ่ายแบบค่อนข้างละเอียดเลย ตรงนี้มันจะเป็น บ่อน้ำอยู่ตรงกลาง ซึ่งก็บรรยากาศดี ตอนกลางคืนผมมาชมแล้วตรงเนี้ยก็เขาประดับไฟอะไรสวยงามเลยละกลางตรงเนี้ยคือถึงแม้จะไม่ได้ใกล้น้ำ ตรงที่เป็นอ่างใหญ่นะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ขี้เหร่เลย บรรยากาศดีเลยครับ แต่กลางวันจะร้อนนิดนึง เพื่อนๆดูหญ้าดิ สวยมาก เห็นไหม เออ ดูแผนให้ดูนะครับ ตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยว ดูบรรยากาศร้านก่อน ด้านขวา ที่เห็นเป็นลานหญ้าเนี่ยก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะเป็น ส่วนตัวเลย ถ้าอยากได้แบบว่า สันโดษชอบแบบว่า มีความส่วนตัวสูงก็เลือกไปกางโซนนั้นได้ที่ติดกำแพง กำแพงรั้วที่เป็นต้นไผ่อะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาแล้วเราเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวมาชมบรรยากาศทางซ้ายกันบ้าง ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ เนื่องจากว่า อ่ามันจะติดน้ำ บรรยากาศดีครับ ดู อันนี้บ่อน้ำตรงกลางนะครับ ที่เรามาแล้วเราจะเห็นเลย ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นเต็นท์กระโจมอีกครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเต็นท์มาก็เช่าได้ นี่ครับบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลย ก็เป็นชั้นๆ จะไม่บังวิวกันนะครับ ก็เลือก location ตามความเหมาะสมแล้วก็ความชอบของเพื่อนๆ ใครอยากอยู่ใกล้น้ำก็ ไปกางใกล้ๆได้เลย แต่ถ้าเกิดใครอยู่บนเนินก็เลือกเอาตรงเนินนะครับ ตรงนี้ทางลานกำลัง เขาเรียกอะไรนะ รดน้ำหญ้าอยู่ก็ตรงนู้นก็จะเดินไปไม่ได้ แต่ก็สามารถกางได้เช่นกันนะครับ ตรงนู้นบริเวณนู้น นี่ครับ ถ้าติดน้ำก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยครับ ก็เป็นลานหญ้า มีหญ้ามั่งดินมั่งนะครับ แล้วแต่ชอบลานหินจะอยู่ตรงนู้น ผมกางอยู่ที่ลานหินนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตรงลานหินให้ดูอีกทีตามที่บอกไป นี่จะเห็นวิวแบบนี้เลย ถ้าใครกางติดน้ำ ดูครับ ตอนนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ เพราะว่า พระอาทิตย์ เริ่ม เริ่มทำงานแล้วครับ ลมเย็นครับ แต่ก็อากาศแดดค่อนข้างร้อนอยู่ อันนี้จะเป็นบนเนินนะครับ ที่สูงกว่าตรงจุดที่เรา กางเต็นท์ติดน้ำ ถ้าใครอยากได้บริเวณนี้ก็ สวยงามไปอีกแบบนึงครับ นี่ สวยงามเลย มาดูที่ห้องน้ำกันมั่งครับ ที่นี่ห้องน้ำดีนะครับ สะอาด มีหลายห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่น คือแบบสวยเลยห้องน้ำนี่ อันนี้เป็นฝั่งผู้ชายนะครับ ไว้สำหรับล้างหน้า แล้วก็จะมีจุดล้างภาชนะแยกให้นะครับ เดินไปฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในของห้องน้ำฝั่งชายกันนะครับ ห้องอาบน้ำเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยครับ นี่ ห้องอาบน้ำมีด้วยกันห้าห้อง ห้องส้วมมีด้วยกันห้าเช่นกันนะครับ ดู มีเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นโถนั่งแบบนี้นะครับ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ออกไปดูตรงโถฉี่ผู้ชายกันบ้างครับ นี่โถฉี่ผู้ชายด้านหลัง และสำหรับลานกางเต็นท์ที่เป็นลานหินนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศกัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ซึ่งผมก็กางเต็นท์ผ่านไป อ่าหนึ่งคืนแล้วครับ จะมาให้เพื่อนๆชมบรรยากาศตรงลานหินกันที่ผมกางนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ ทางเจ้าหน้าที่ทางลานเขาก็แนะนำดีนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะร้อนหน่อย เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยก็จะขึ้นทางนี้ให้เพื่อนๆดู นี่ขึ้นทางซ้ายเราถ้าเรากางเต็นท์หัน อ่าหน้า ไปทางอ่า อ่าบ่อน้ำนะครับ ฉะนั้นประมาณสักหกโมงครึ่งเนี่ยพระอาทิตย์เริ่มส่องแหละ ฉะนั้นก็ จะ อ่าร้อนเร็วกว่า ลานที่เป็นหญ้าบางจุดนะครับ แต่ตอนบ่ายจะ ดีครับ เพราะว่าหลังสักบ่ายโมงบ่ายสองไปแล้วอ่ะตอนนี้จะเย็นเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะไปหลบหลังต้นไม้นี้ แล้วก็หลบหลังเขา ซึ่งตอนบ่ายเราจะนั่งได้มีลมโชยๆซึ่งเมื่อวานผมก็อยู่ได้ผมมากางเต็นท์ประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะก็นั่งได้ทั้งวันนะแต่ก็จะมีร้อนบ้าง แต่ก็ มีลมพออยู่ได้พัดลมตัวหนึ่งเอาอยู่ครับโอเคเดี๋ยวมาสำรวจลานกันนี่ เดินไปเรื่อยก็จะเป็นลานหินเรียบๆเลย สามารถจอดคาแคมป์ได้อ่ากางเต็นท์ได้มีปลั๊กไฟต่อพ่วงบรรยากาศหน้าเต็นท์ก็แบบนี้เลยครับนี่เห็นวิวเขา สวยๆกันเลย ก็อย่างที่บอกก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับนี่ส่วนเต็นท์ของผมที่ผมกางไว้เมื่อคืนนี้นี่ บรรยากาศดีครับ ตอนกลางคืนเราก็เห็นแบบ วิวภูเขาอะไรลำไรลำไรนะครับ ถ้าเราดับไฟหน้าเต็นท์นะ จุดต่อปลั๊กก็ไม่ไกลนะครับนี่นะจุดขาวๆอยู่ตรงต้นไม้อ่ะเดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆบริเวณนี้ก็ขับรถมาโหลดของได้นะครับแล้วก็ไปจอดอยู่ด้านหลังตรงนู้น เจ้าของลานเขาบอกว่าให้ไปจอดอยู่ด้านหลังเพราะว่าเขาไม่อยากให้มองว่าลานกางเต็นท์เป็นที่จอดรถฉะนั้นก็อยากให้วิวดีๆ เอ่อให้นักท่องเที่ยวมองมาทั้งลานแบบมันสวยมีแต่เต็นท์มีแต่คาแคมป์ไม่ใช่แบบ เป็นที่จอดรถอะไรประมาณนี้เขาบอกกับผมแบบนี้นะครับเนี่ย ก็กางได้หลายเต็นท์อยู่ครับ ให้เพื่อนๆดูกันเลย แต่ก็เลือก location เอาว่าชอบตรงไหนเพราะว่า อ่ามันก็ค่อนข้างร้อนอยู่นี่ ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับเนี่ยถ้าจอด car camp เนี่ย work เลย นี่ เห็นวิว แจ่มเลยละครับ เดินมาสุดลานหินเลยนะครับ ก็จะเป็นรั้วไม้ไผ่ ดูแล้วปลอดภัยอยู่นะครับ เพราะว่าก็มีรั้วรอบขอบชิด นี่ก็เดี๋ยว ตรงนี้มันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับให้กางเต็นท์หรือจอด car camp ซึ่งเป็นลานหินเช่นกัน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูอ่ะให้ดูแบบกว้างๆก่อนตรงที่ผมเดินมา ก็ ค่อนข้างที่จะ กางได้หลายเต็นท์หรือจอดรถได้ค่อนข้างหลายคันเลยครับ นี่ดู นี่แบบนี้เลยครับบรรยากาศ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นเนิน ตรงนี้ก็จะ อ่า เต็นท์ที่กางอยู่ข้างล่าง ก็จะ ไม่บังวิวเรานะครับ ถ้าอยู่บนนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ car camp work camper van อะไรต่างๆ นี่มีทางขึ้นให้ด้วยครับ นี่ ก็ขึ้นมาจอดบนนี้ก็จะเห็น วิวได้แบบ สวยๆกันเลย ถ้าสัก อีกหนึ่งถึงสองปีต้นไม้ที่นี่โตเต็มที่ทุกต้นนะ ผมว่ามันจะร่มรื่นมากกว่านี้ครับ นี่เห็นไหม เวลาเรา อ่า จะเข้ามาลานกางเต็นท์ที่เป็นลานหินเนี่ย ก็จะมีทางเข้ามาลัดเลาะจากตรงที่จอดรถด้านหน้านะครับ ก็คือเลี้ยวขวาจะมีทางให้เราเบี่ยงมาเลาะรั้วไม้ไผ่มาตรงเต็นท์กระโจมเต็นท์สุดท้ายขวามือครับ ก็มันก็เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะโผล่ตรงหลังห้องน้ำ จะเป็นทาง ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเนี่ยตรงกำแพงตรงนั้นนะครับ แล้วก็ขี่เข้ามาได้เลยนี่แบบนี้ ตอนนี้ลมเย็นมากเลยครับเพื่อนๆ ก็บรรยากาศตรงลานหินก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ดู กว้างๆอีกรอบหนึ่ง แผนกล้องให้ดูครับ เลือก location เอาตามความชอบเลยครับ บรรยากาศเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับ นี่ แดดเริ่มร่มแล้ว พระอาทิตย์ โดนภูเขาบังครับ บรรยากาศดีเลย นี่ก็บรรยากาศหน้าเต็นท์ของเรา บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาแดดร่มลมตก เราก็มาเดินชมบรรยากาศนะครับ ดู ตอนนี้เรือพายที่เขาให้เราพายฟรี เต็มทุกลำ หมดมาช้านะครับ คนพายเยอะมาก แต่มันมันมีไม่กี่ลำครับ น่าจะประมาณสัก ห้าหกลำเอง อ่ะ ให้ดูบรรยากาศด้านหน้าครับเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศดีมากๆเลยพายเรือตอนเย็นเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินไปที่แพแทน บ้านพักที่อยู่ตรงหน้านะครับที่อยู่ บนแพเนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถามเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้ และเราคนที่ไม่ได้ไปพักสามารถเดินไปเล่นได้ก็เดินได้แค่ครึ่งครึ่งทางตรงนู้นเดี๋ยวจะพาไปชมครับ เป็นไงประภัยชอบไหม
สวยค่ะ แต่ว่าเย็นมาก็อากาศก็คุ้มอยู่นะ
อืม
สวยอยู่นะ
กลางวันอากาศร้อนครับแต่ก็มีลมโชยมาตลอด แค่มีพัดลมหนึ่งตัวเอาอยู่
ข้างหลัง ข้างหลังเขาลูกนี้รู้ไหมคืออะไร
คือ
ถนนมอเตอร์เวย์
จุดที่เรากางเต็นท์ครับ พายอยู่ตรงไหน
ฮะ
นู่น ข้างบนนู่นเลยที่เรากางเต็นท์นู่น ตรงรถดำๆนู่นนะ เนี่ยเราก็เดินมาจากทางนี้นะครับ เขาจะมีร้านอาหารด้วยร้านอาหารอยู่ด้านขวา ที่เพื่อนๆเห็น ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับก็อาจจะ สั่นไหว บ้างก็ต้องกลับกล้องมาให้เห็นเราสองคนหน่อย เป็นไงเจะพายชอบไหม
ชอบค่ะ อากาศดี แต่ตอนนี้
อืม อยู่ข้าวจะกินนี่เดียวอ่ะ นี่
กินข้าวยัง
วิวเขา
กินข้าวยังไม่อิ่มเลยอุตส่าห์มาพายเรือ ไม่ได้พายซะงั้น
มาไม่ทันเขาเขาเอาเรือไปหมดแล้ว
ได้ไม่ทันนั้น
ดูคุณประภัย ช่างฟินซะเหลือเกิน ฟินไหม นี่กับวิวแบบนี้
ตอนนี้เวียนหัว อันนี้มันโยก
นู่นครับ ลานกางเต็นท์อยู่ด้านหน้าเพื่อนๆ
เขาตกปลาจริงด้วย
บรรยากาศดีมากๆเลยครับลมโชยๆ เสียดายอย่างเดียวคือ ลืมเอาไม้กันสั่นมา ภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ หลังของเรา นี่
ฉันมันไม่ถึง
และตอนนี้เราก็ได้เรือแล้วครับ
แรงฉันมันไม่ถึง
ได้พายเรือแล้วเป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย หมุนไปไหน
ไม่ได้หมุน
โอเคครับอากาศดีอยู่ นี่ หมุนเวียนหัวแล้วเนี่ย
ไปไหน
โอเคให้เพื่อนๆดูวิวก่อนเอง ดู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  วิวแบบกว้างๆครับ ให้ดูบรรยากาศลานตอนกลางคืนนะครับ อันนี้เริ่มจากหน้าห้องน้ำเลย ประดับไฟได้สวยมาก เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศกันนะครับ แบบเบาๆ เพื่อไม่ให้รบกวน สมาชิกท่านอื่นๆ นี่ ประดับไฟสวยเลยครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย นี่ดูรอบๆลาน คุณประภัย บรรยากาศดีไหม
สวยอะ
สวย
ฝั่งนี้ก็สวย
อืม
ฝั่งนี้ถึงจะไม่เห็นน้ำแต่ฝั่งนี้สวยมาก
ใช่ ดูเขาประดับไฟ คริสต์มาส พอใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ วันที่ผมมากางนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงียบสงบครับ เดินชมบรรยากาศลานกันต่อนะครับ พอมาดูตอนกลางคืนน่ะ บริเวณเนี้ย หน้ากลางเนาะไพเนาะ ตรงนี้เรียบมากเลย
ถ้าตอนเช้าใครตื่นแต่เช้านะแนะนำให้กางฝั่งนี้มาเลยบรรยากาศมันดีมากเลยฝั่งเนี้ย
ตอนกลางคืนสวย ตรงนี้มันจะตรงกับทางที่เราเข้ามา ทางที่เราเข้ามาคือบริเวณนี้ พอจอดรถแล้วก็เดินเข้ามา
ฝั่งเนี้ยเนี่ยลานเนี้ยฝั่งเนี้ยก็สวยมากเลย
อืม ตอนกลางคืนนะ แต่ตอนกลางวัน
แต่มันร้อน
มันร้อน
แต่มันสวยกลางคืน
อืม คุณอภัยชอบจังบริเวณนี้ กลางคืนสวย
กลางคืน บอกว่ากลางคืนสวยมากฝั่ง ถ้า ไม่เน้นน้ำนะเน้นบรรยากาศกลางคืนนะ
อืม
มันสวยมากเลยนะลานเนี่ย
อืม
เนี่ยลานฝั่งเนี้ยสวยมากเลยนะทั้งหมดเลยอะ
ตรงนู้นคือห้องน้ำนะครับ ที่เราเดินมา ตรงนู้น
เนี่ยชอบฝั่งเนี้ย
เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นที่เป็นเต็นท์กระโจมที่ติดกับลานจอดรถ ลานจอดรถอยู่ทางนู้น ข้างหน้านู้นที่มีไฟครับ และทางที่เราเข้ามาส่วนมากเราก็จะเข้าจากประตูซุ้มที่เป็นไฟด้านหน้านี้ สำรวจลานตอนกลางคืน เก็บบรรยากาศครับ ตรงนี้นะครับ ที่เราเข้ามาซุ้มไฟเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลานจอดรถช่วงตอนกลางคืน นี่ ประมาณนี้ไม่น่ากลัวมีไฟปลอดภัย ทางซ้ายนะครับก็จะเป็นเต็นท์กระโจม ของทางลานนะครับถ้าใครจะเช่า แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกที่กางกัน เราอย่าไปใกล้เขามากนะครับเพราะว่า จะไปรบกวนความเป็นส่วนตัวของเขาเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับเห็นแต่แสงไฟ เดินรอบๆเลย บรรยากาศเป็นไงดีไหม
ดีอะชอบร้านนี้มากเลยอ่ะ
ฮะ
ถ้าเขาให้หนูกางนะหนูถึง
นี่คุณอภัยชอบตรงนี้มากเลย ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับแต่เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ไฟสวย
เลย
ตอนนี้นะครับเราเจอเต่า
คุณเพิ่งเคยเห็นหัวเต่า
เออ
อุ๊ยมีเขียดด้วย
ก็อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติดี ไปแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงบ่อน้ำนะครับเวลาที่เราเดินเข้ามาเราจะเห็นบ่ออยู่ตรงกลางลาน ก็สวยดีนะครับอากาศเย็นสบาย มีเต่าออกมาด้วยครับตามภาพเมื่อสักครู่นี้
เห็นหัวนางไหมนะ
เห็นหัวเห็นหัว กล้องผมอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดก็ขออภัยนะครับกลางคืนนี่ถ่าย ค่อนข้างมืดเลย ดูบรรยากาศดีบรรยากาศดี ทานมื้อเช้ากันครับเพื่อนๆบรรยากาศ แบบนี้เลยที่ Chonburi mountaincamp นี่ ข้าวเช้าของเราหุงจาก power box ไม่ใช้แก๊สใดๆเลยกับข้าวเรา แคมปิ้งสายเขียว นี่ บรรยากาศดีครับอันนี้ก็คือ เช้าอีกวันแล้วหลังจากผมมากางไปหนึ่งคืนแล้วเนาะแล้วก็เนี่ยก็เหลือแต่กาวชีทแล้วเก็บเต็นท์เก็บอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อคืนที่สอง ที่ไหนดีไพ
ไปไหนดีไปบ้านแม่หญิง
เดี๋ยวเขาว่ากันตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงเศษๆเดี๋ยวขอ
เราขอกินข้าวก่อน
ขอกินข้าวก่อนนี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะดูทางซ้ายที่เป็นลานหญ้านะครับนี่ ตอนนี้จุดไหนที่นักท่องเที่ยวถอนถอนสมอแล้ว ทางลานเขาก็รดน้ำหญ้ากันเตรียมรับนักท่องเที่ยวชุดถัดไป
อ้าวเมนูเช้านี้มาดู
ส่วนด้านขวาของเราลานหินก็ไม่มีเพื่อนเลยเก็บเต็นท์ออกไปแล้วแต่เช้าเลย อ่ะอ่ะคุณอภัยโชว์เมนูอ่ะ
ง่ายๆค่ะเมนูของเราวันนี้
คือ หมูมะนาว
ไข่ดาวกับหมูมะนาว
ไข่เจียว แล้วก็ผักจากสวนของเราที่เราปลูกเอง โอเคขอทานข้าวกันครับ ถ่ายตัวเองหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้จะไม่มีผมอยู่ด้วย บันทึกความทรงจำแล้วก็เก็บข้อมูล เอาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลก่อนที่จะมากางเต็นท์ที่ นี่นะครับ อ่ะดูข้างหลังผม ข้างหลังก็จะเป็นโซนห้องน้ำเนาะแล้วก็จะเป็นที่เจ้าหน้าที่เขาพัก รถของเราก็จอดด้านหลัง โอเค ขออนุญาตทานอาหารเช้าก่อนครับ สำหรับบรรยากาศ ลานกางเต็นท์และบรรยากาศทั่วๆไปของ Chonburi mountaincamp นะครับ ก็ประมาณนี้ตามคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆดูเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูล เป็นสาระและความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ ให้ท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ได้รับชมคลิปนี้แล้ว อ่า เกิดประโยชน์ ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้ สวัสดีครับ